สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่านแล้วก็ลูกหลานหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดแล้วก็หลายๆท่านที่ฟังอยู่นะคะท่านใหม่ๆท่านเก่าๆเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญกับ ใครที่เข้ามาฟังใหม่ๆนะคะแล้วก็มาเริ่มปฏิบัตินะคะ ก็ให้กำลังใจ <laughs> ให้กำลังใจทุกท่านให้กำลังใจในการเพียรในการทำเนาะเราก็แค่เอาเรื่องของคนอื่นๆมาเล่าให้ฟังว่าปฏิบัติไปแล้วเป็นแบบนี้ดีขึ้นอย่างนี้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จิตใจตัวเราเนี่ยจะรู้เองอันดับแรกจิตใจเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เย็นขึ้นร่มรื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะอาจจะยังไม่ได้ตอบนะเพราะว่า เอ่อยังยุ่งอยู่แล้วก็วันนี้ต้องมาทำคลิปต่อกันไม่ได้เว้นไม่ได้เว้นว่างวันนะคะก็จะทยอยตอบหลังจากที่เราอัพคลิปเสร็จเรียบร้อยนะคะรวมกันเลยทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะ โอเค ก็ วันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ <laughs> เกิดไม่ใช่เกิดตื่นมาเนี่ยก็คือมืดไปเลยกับมีหมอกลอยเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นอากาศแบบเนี้ยมันจะอากาศไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยรื่นรมสักเท่าไหร่มันเป็นอากาศแบบอึมครึมนะคะมันเป็น มันเป็นบรรยากาศแบบ เหมือนไม่มีพลังงานเลยมันจะเป็นแบบนี้ทั้งวันเลยและช่วงเนี้ยก็จะเป็นมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้คนน่ะป่วยเออป่วยป่วยได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะอากาศ เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพวกไวรัสดีมากเลยค่ะ โอเคเนาะก็ วันก่อนเนาะลืมไปเมื่อวานว่าจะเล่าให้ฟังวันก่อนเห็นน้องเขียนเห็นน้องส่งไลน์มาเล่าให้ฟังน้องน้อง เอฟ ซี ที่ ที่อยู่เชียงใหม่เนาะบอกว่าเนี่ยพี่นาฏ เขาไปก๊อปมาจากเพจ Facebook มั้งเขาบอกว่าเนี่ยหลวงตาไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย คือท่านเดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ย หลวงตาไม่สบายเป็นหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยละค่ะหรือเป็นไข้ได้ฟังเสียงท่านก็ยังแหบๆอยู่เนาะวันก่อน ก็เลย น้องบอกว่าสงสารหลวงตาจังเลยอะไรเงี้ยขนาดแก่แล้วท่านก็ยังเดินทางเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากบอกทุกท่านเวลาสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยก็น้อมถวายทุกบุญทุกกุศลที่เราได้ทำเนี่ยค่ะให้กับครูบาอาจารย์ที่เรา ได้เรียนรู้ธรรมะจากท่านนะคะจะเป็น จะเป็นสิ่งที่ดีกับเรามากเลยนะคะเวลาเราเรานับถือครูบาอาจารย์ท่านใดเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเหมือนดิฉันเนี่ยหลายๆท่านมากเลย เวลาดิฉันสวดมนต์เนี่ยดิฉันก็จะกล่าวชื่อท่านเลยว่าบุญนี้กุศลนี้ลูกขอถวายแด่ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตั้งถวายมาตั้งแต่ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมองค์ปัจจุบันองค์ต่อไปในในอนาคตและทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาแล้วก็ ใส่ชื่อครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ลงไปอะไรเงี้ยก็คือ ดิฉันเชื่อว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมไปแล้วเนี่ยท่านจะคอยดูแลคอยแนะนำคอย ตบให้เราเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยไม่ให้ออกไปแบบ ผิดทางอะไรเงี้ยดิฉันเชื่อแบบนั้นนะฉะนั้นอ่ะ จะดีมากเลยที่เรา น้อมถวายบุญกุศลที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะบุญเล็กบุญใหญ่บุญน้อยเงี้ยเราถือว่าเราได้เรียนรู้ธรรมะจากท่านท่านคอยดูแลคุ้มครองคอย แนะนำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละเราก็ กล่าวแบบนี้นะคะจะเป็นผลดีกับตัวเรานั่นแหละค่ะ เป็น กตัญญูเนาะมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เนี่ยค่ะจะจะทำให้การ ปฏิบัติธรรมเราก้าวหน้าได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคขอประชาสัมพันธ์ <laughs> ประชาสัมพันธ์หรือเปล่าเนี่ย คือมีหลายท่านถามเรื่องแหวนมานะแต่ว่ามีคุณคนหนึ่ง เอ่อ ชื่ออะไรจำไม่ได้ น้องเขียนบอกว่าพี่นาฏหนูไปสอบถามที่วัดสแกหรือแล้วก็ท่านบอกว่าท่านแบบไม่ได้ทำวัตถุมงคลแต่ว่าทางวัดอาจจะไม่ได้ทำแต่ว่ามีคนที่เข้าไปให้บูชาอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีคนเคยไปบูชาอยู่แล้วแต่ว่าท่านอาจจะ ทางวัดอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่คนที่เขาไปตั้ง ตั้งร้านนะคะเขาจะเป็นคนจัดจำหน่ายอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะแบบไม่ได้มีส่งออนไลน์แต่ว่า มีน้องวันถัดมามีน้องคนหนึ่งน้องที่อยู่กรุงเทพนะบอกว่าพี่นาฏเนี่ยหนูไปบูชามาแล้วแต่เป็นสั่งทางออนไลน์จากเพจ อันเนี้ยไม่ได้พาณิชย์นะคะเล่าให้ฟังสำหรับคนที่ใคร่จะบูชาเพราะว่าบางคนชอบใส่แหวนเหมือนดิฉันเป็นคนที่ชอบใส่แหวนก็ ถ้าใครแบบ ไม่ได้ทางนี้ก็ไม่เป็นไรผ่านไปคือสำหรับคนที่ต้องการจริงๆจะมีเพจของ วัตถุมงคลวัดถ้ำเมืองนะนะคะอันเนี้ยโอนชื่อเข้าบัญชีหลวงตาโดยตรงเลยและน้องเขาไปบูชามา แล้วก็ถ่ายรูปเรามาให้เราดูทาง Messenger บอกเนี่ยพี่นาหนูไปบูชามาแล้วเนี่ยเป็นรูปลักษณะแบบนี้แบบเออสวยแฮะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดิฉันก็ว่ากะว่าจะบูชาอยู่ตอนที่ถ้าดิฉันกลับบ้านดิฉันก็กะว่าบูชามาอีกสักวงหนึ่งเพราะว่า เอ่อวงที่เราใส่อยู่เหมือนรู้สึกว่ามันจะ มันจะ มันจะแบบไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่แหละคือเราใส่แล้ว เหมือนเหมือนจะไปกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ ก็เลยมาบอกสำหรับคนที่อยากได้นะวันนั้นดิฉันบอกไปแล้วมีคุณคนนึงเขาเขียนมาหลังไมค์บอกว่า เอ่ออยากได้แหวนแล้วทีนี้ดิฉันก็เลยส่งลิงก์ไปให้ส่งเพจไปให้ไม่ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเราแจกจริงๆเราไม่ได้แจกนะคะแต่หมายถึงกรณีคนที่อยากเช่าบูชาน้องไปบูชามาสัก ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็ถือว่าเป็นปกตินะคะเราได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ ได้ทำบุญช่วยวัดค่าน้ำค่าไฟค่าที่ท่านไป ทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะต่อ เป็นบุญ ต่อเราเองด้วยอะไรเงี้ยได้ทำบุญด้วยได้สิ่งของที่นำมาใช้บูชาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะก็สำหรับใครที่อยากได้นะคะเพจชื่อวัตถุมงคลวัดถ้ำเมืองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปหาใน Facebook นะคะดิฉันไม่ค่อยเล่น Facebook นะดิฉันจะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ โอเค นี่แหละค่ะน้องส่งมาให้ดูมีมีรูปหลวงปู่ ข้างๆนะคะข้างๆแหวนมีรูปหลวงปู่ หลวงปู่ดูแล้วก็มีครุฑอยู่ข้างล่างด้วยได้ได้สัญลักษณ์ครุฑมาด้วยดีนะสำหรับใครที่ เอ่อกลัวเรื่องสายดำ อย่างเงี้ยค่ะครุฑท่านแบบคอยแบบ สกัดกั้นแบบพลังงานท่านแบบพลังงานไม่ดีไม่สามารถเข้ามาได้อะไรเงี้ยค่ะสำหรับใครที่แบบมีแหวนแล้วก็มีรูปครุฑด้วยนะเราติดตัวไปได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย โอเคเนาะค่ะ จะ วันนี้เนาะ ก็ดิฉันได้ไปฟัง เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะสำหรับ ใครที่เข้ามาใหม่ๆเนาะเราจะบอกว่าการสวดภาวนาของเราเนี่ยถ้าเป็นศาสตร์ของปู่เนี่ยท่านจะบอกว่าสูตรของท่านก็คือกรรมพระกรรมพระภาวนาแผ่เมตตาแล้วก็โมทนาบุญก็คือทำสลับกันไปแบบนี้ค่ะ กินเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนนะคะสำหรับคนที่เพียรจริงๆดิฉันรู้สึกว่าจะต้องมีคนที่เพียรจริงๆแหละที่ดูเราอยู่ ที่อยากทำจริงๆแต่บางคนก็ทำแบบสบายๆไปเรื่อยๆแต่บางคนเขาก็จะจะเป็นแบบ ตั้งจิตว่าลูกจะทำ ทุกครั้งที่ระลึกได้กินเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนเหมือนดิฉันก็จะตั้งแบบนั้นเหมือนกันดิฉันจะไม่ค่อยตั้งเป็นกำหนดว่า ลูกจะเอากี่จบกี่จบเพราะดิฉันกลัวดิฉันทำไม่ได้แล้วผิดสัจจะรู้สึกว่าเวลาเราผิดสัจจะบ่อยๆน่ะมันจะทำให้เราเป็นคนหลักลอยท่านพูดประมาณนี้นะคะฉะนั้นให้เราตั้งกว้างๆไว้ว่าลูกจะสวดทุกครั้ง ที่ระลึกได้กินเดินนั่งนอนไปไหนมาไหน ทำอะไรลูกจะภาวนาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามบังคับจิตเราให้ทำแบบนั้นช่วงแรกๆให้ทำแบบ บ่อยๆบ่อยๆตอนแรกมันยังบังคับอยู่หลังจากนั้นสักระยะหนึ่งมันก็จะอยู่ในจิตเราแล้วมันก็จะ คำสวดภาวนาก็จะดีดขึ้นมาเองดีดขึ้นมาเองทุกครั้งที่ไปไหนมาไหนนั่งรถลงเรืออะไรเงี้ย กินเดินนั่งนอนมันจะทำเองของมันเลยมันจะเหมือนมันแยกกันเอาง่ายๆเหมือนกายก็ทำงาน ทำงานที่ไม่ต้องใช้ความคิดนะคะทำไปจิตก็ภาวนาไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมีหลายคนบอกว่าเนี่ยเป็นเหมือนที่คุณนาถพูดเลยบางวันแวบไปทั้งวันเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราจะมาเล่าช่วงท้ายๆนะคะ โอเคสูตรท่านก็คือเนี่ยแหละกำพระภาวนา กำพระภาวนาเพื่อให้จิต หรือว่าคำภาวนาจิตเราเนี่ยอยู่กับพระที่กำมันจะมีความรู้สึกนะคะ เวลาเรากำเราเออพระอยู่ในมือนี่แหละให้จิตไม่แวกวอกแวกไปไหนอะไรเงี้ยดึงพลังงานมาได้เร็วขึ้นถ้าจิตเราเบาๆเราจะรู้สึกว่ามือเรานะคะพระที่เรากำเนี่ยจะเป็นแบบฟึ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 บหรือว่าพลังงานความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพลังงานที่แบบ มันเป็นเหมือนกระแสไฟฟ้าระดับอ่อนๆนะมันจะแบบจืดจืดจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ใครเป็นเนาะแล้วก็แผ่เมตตาแผ่เมตตานี่แหละค่ะก็คือกล่าวไป ลูกขอ แผ่เมตตาไปทั่วสามไตรแดนโลกธาตุอะไรเงี้ยค่ะก่อนที่จะสวดนะคะตั้งตอนเช้าก็ได้ ถ้ารีบๆก็ตั้งในใจขับรถไปก็ตั้งไปนั่งรถเมล์ไปก็ตั้งไปว่าเนี่ยขอให้ทุกบุญทุกกุศลที่ลูกได้ทำแผ่ไปทั่วสามไตรแดนโลกธาตุอะไรเงี้ย แล้วก็แผ่ให้พ่อแม่พี่น้องตัวเองเทพเทวดาที่ดูแลคุ้มครองตัวเองกล่าวไปอะไรที่ดีแล้วก็กล่าวไปเลยค่ะเรา ไม่ได้ฟิกนะนะคะคือดิฉันไม่ดิฉันเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยมี pattern เท่าไหร่ pattern ก็คือ รูปแบบเป๊ะๆสักเท่าไหร่ถ้าเรากล่าวบ่อยๆเราจะชินเราจะชินแล้วมันติดอยู่บนหัวเราเนี่ยเวลาเรากล่าวไปมันจะไหลมากเลยมันจะคล่องไปหมดเลยเพราะว่าเราตั้งทุกวันให้ตั้งจิตอธิษฐานทุกวันว่า เราจะทำแบบเนี้ยลูกจะสวดมนต์ภาวนากินเดินนั่งนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแผ่เมตตาไปตลอดอะไรเงี้ยตั้งทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็กล่าวแผ่ไปให้ใครอะไรเงี้ย ต้องจบลงด้วยเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องในชาติภพที่ผ่านมาตั้งแต่ชาติใดก็ตามอะไรอย่างเงี้ยขอให้ ไม่ว่าเขาอยู่อยู่ในภูมิใดก็ตามขอให้เขาได้รับบุญกุศลที่เราได้ทำ เพราะว่า เราเกิดมา หลายภพหลายชาติมากหลวงตาบอกว่า ถ้าเทียบ กระดูกเราเนี่ย <laughs> ถ้าเทียบว่ากี่ชาติที่เราเกิดมาเนี่ยนับไม่ได้ท่านบอกว่าให้ดูจากกระดูกเราเนี่ยเท่าภูเขาลูกหนึ่งน่ะคิดดู กระดูกมนุษย์ มันไม่ใหญ่ใช่ไหมคะเวลาตายไปเหลือแต่กระดูกอะไรอย่างเงี้ยโครงกระดูกเราน่ะเท่ากับภูเขาลูกหนึ่งคิดดูว่ามันจะกี่ภพกี่ชาติอะไรเงี้ยวนเวียนไปวนวนไปเวียนมาวนไปเวียนมาสนุกสนานในโลกของมนุษย์ ก็เกิดมาใช้กรรม ความทุกข์ความโศกความเศร้าความยินดีความดีใจเสียใจมีหมดเลยนะคะโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ละค่ะ ก็คือ จะนับเป็น กี่ชาติอย่างเงี้ยคงนับไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆให้กำลังใจเนาะนั่นแหละ ตั้งจิตตั้งจิตทุกวันตั้งคำอธิษฐานทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะเพื่อเพื่อจะได้ไม่ลืมเวลาเราทำอะไรทุกวันเนี่ย มันจะ มันจะเป็นเหมือนระบบอัตโนมัตินะมันจะแบบ มันจะเหมือนจิตเราบันทึกอะค่ะเมื่อจิตเราบันทึกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้นแหละมันจะไม่ไปไหนยิ่งตั้งย้ำเข้าไปทุกวันมันจะมีความแน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง <laughs> ดิฉันน่ะมาเล่าให้พวกท่านฟังก็จริงนะคะดิฉันไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะดิฉันก็รู้นิดๆหน่อยๆเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างเหมือนที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่ามันจะค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดมันจะ มันจะแบบ ปัญญานะคะหรือปัญญาหรือการพิจารณาหรือว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้เนี่ยมันจะค่อยมาทีละนิดทีละนิดบางทีอาจจะหลายเดือนมาสักสักอย่างหนึ่งให้เราเข้าใจ หรือว่าบางทีหลายปีแล้วเราถึงเข้าใจอะไรเงี้ย แต่เรื่องเนี้ยมาหลายปีแล้วหลวงตาบอกว่าเวลาเรากราบพระเนี่ยเวลาให้เรา แม้แต่พระพุทธรูปนะคะที่อยู่ตามวัดตามวาอะไรเงี้ยหรือว่ารูปของหลวงปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะครูบาอาจารย์ที่ที่เรากราบท่านเนี่ยให้กราบให้ใช้ให้ใช้ กราบทั้งทั้งข้างในและข้างนอกคือ ข้างนอกคือกายเรา ข้างในคือจิตเราน้อมกราบแล้วนะคะแล้วเราจะสัมผัสรูปนามนามของท่านได้เพราะว่าสมมุติว่าพระอาจารย์ที่ท่านแบบไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะท่านไปแล้วอะไรเงี้ย เราจะสามารถสัมผัสท่านได้หลวงตาบอกว่าแม้แต่พระพุทธรูปอย่างเงี้ยเรายังสามารถ รู้สึกได้สัมผัสได้หรือว่า ครูบาอาจารย์บางท่านที่ท่านไปแล้วยังสามารถคุยด้วยได้อะไรเงี้ยดิฉันไม่เคยเข้าใจเลยแล้วเนี่ยยิ่งเฉพาะ ของกรณีของหลวงปู่ดูเนี่ยภาพหลวงปู่ดูเนี่ยหลายท่านเห็นเห็นแล้วก็คุยได้ด้วยแล้วก็รู้สึกสัมผัสได้ด้วยเวลากราบท่านเวลานั่งกราบต่อหน้าท่านนะคะเวลาสวดมนต์ต่อหน้าท่านเนี่ยดิฉันไม่เคยรู้เป็นกรณีแบบไหนว่าอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าลูกก็ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเวลาคนอื่นเขาเห็นลูกก็แบบ ลูกไม่รู้ไม่เข้าใจ คือ ไม่เคยเห็นท่านขยับเลยนะคะไม่เคยเห็นท่านขยับและแม้แต่ว่าฝันนี่ก็น้อยครั้งมากที่จะฝันเห็นแต่ว่าด้านทางด้านความคิดเวลาถามเนี่ยได้คำตอบอยู่ และทีเนี้ยมีรูปท่านดิฉันก็มองท่านก่อนที่จะมาทำคลิปก็ไป ไป บอกกล่าวท่านว่าเนี่ยลูกจะไป <laughs> บอกให้คนสวดมนต์นะคะหลอกให้คนสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้ลูกมีสติปัญญาสมาธิไหลลื่นในการพูดคุยนะคะอะไรเงี้ยขอให้พ่อจงแบบให้พรลูกอะไรอย่างเงี้ย และทีเนี้ย รูปท่านเนี่ยเมื่อเรามอง ไม่ได้ดิฉันไม่ได้มองบ่อยดิฉันจะมองแต่แหวนดิฉันจะมองเฉพาะตอนที่ก่อนจะกราบพระก่อนนอนคือไม่ได้ตั้งไว้บนหน้าเพราะว่า ไม่ได้มองรูปท่านแต่จะมองแหวนท่านที่เป็นรูปท่าน ตอนเนี้ยเวลามันนานไปนานไปนานไปรูปท่านเนี่ยเป็นรูปที่ยิ้มนะที่ดิฉันได้มาเป็นรูปที่ท่านยิ้ม ยิ้มไม่ใช่แบบยิ้มแบบกว้างๆอีกรูปนึงที่หลายๆคนมีนะคะเป็นยิ้มธรรมดา เราก็แต่ก่อนเวลาเรายังไม่สัมผัสได้เราก็จะมองว่าเอ๊ะรูปท่านก็ยิ้มปกติแล้วความรู้สึกเป็นยังไงคือเหมือนเราเห็นรูปยิ้มทั่วๆไปอะค่ะมันไม่ได้แบบใจเราไม่ได้แบบไปสัมผัสนามได้อะไรประมาณเนี้ย บางคนที่ฟังอยู่ถ้าไม่เคยจะไม่เข้าใจเนาะแต่ถ้าใครที่ เห็นรูปท่านเปลี่ยนหรือว่าสัมผัสได้เวลาเห็นเวลากราบเนี่ย ปฏิสัมพันธ์ความ ความรู้สึกที่สื่อไปสื่อมาได้เนี่ยเขาจะเข้าใจ และทีเนี้ยเวลาที่ฉันมองแต่ก่อนไม่เคยรู้สึกที่หลังมาอ๋อ เป็นความรู้สึกแบบนี้นี่เองคือเป็นความรู้สึกที่เราไปจับต้องได้ว่า ยิ้มแต่เป็นยิ้มจากจากเหมือนคนเรายิ้มอะค่ะไม่ใช่เป็นรูปยิ้มน่ะเป็นเหมือนเหมือนมนุษย์เนี่ยมีความรู้สึกมีอารมณ์เหมือนที่ดิฉัน มาเล่าให้ท่านฟังแล้วดิฉันพูดคุยหรือว่าหัวเราะอะไรเงี้ยท่านจะรู้สึกได้ว่าเออคนนี้เป็นอย่างนั้นคนคนนี้เป็นอย่างนี้เนาะสไตล์แบบนี้พูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะประมาณนั้นจะเป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสได้เหมือนมนุษย์กับมนุษย์นะคะดิฉันบอกอ๋อเป็นความรู้สึกแบบนี้เองเหรอที่เห็นท่านยิ้มหรือท่านหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแต่ท่านจะไม่ดิฉันไม่เคยเห็นท่านแบบ เปลี่ยนอะไรเหมือนคนอื่นนะคะก็จะเป็นแค่ความรู้สึกเนาะ เนี่ยท่านหลวงตาเลยบอกว่ากราบไปแล้ว สักระยะหนึ่งเลยที่เราสัมผัสได้จะเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย เราจะ เหมือนเซนที่เราบอกนั่นแหละค่ะจะเป็นแบบเดียวกันที่ เวลาเราเห็นรูปใครก็ตาม เราเห็นหน้าเขาเนี่ยเราสามารถอ่านความรู้สึกเขาได้ ว่าอ๋อคนนี้เป็นแบบนี้คนนั้นเป็นแบบนั้นหรือว่าคนนี้มีความทุกข์แบบนี้มันจะเป็นกรณีเป็นเคสไปนะคะมันจะไม่ใช่ทุกแบบทุกคนนะดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบถ้าสมมติว่าเห็นรูปคนเสียชีวิตหรืออะไรก็ตามที่ที่ที่เรารู้สึกได้เนี่ยอาจจะเป็นกรณีที่ เขาอ่ะอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราแล้วเขาอยากได้บุญกุศลเขาอยากให้เราแผ่ให้จะเป็นแบบเนี้ย มันจะมีหลายบางคนหลายรูปหลายอะไรยังไงก็ตามที่เราเห็นเนี่ยบางทีเราไม่สัมผัสความรู้สึกเขาได้นะคะ นั่นแหละก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันที่เราไปจับต้องความรู้สึกได้หรือว่าคนที่เสียชีวิตแล้วไปเจอรูปเขาเนี่ยจับต้องความรู้สึกเขาได้เขาส่งมาให้เราได้เนี่ยคือเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะก็ ให้กำลังใจนะคะใครหลายคนที่ทำอยู่เนาะบางคนอาจจะ ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจเนาะก็ทำไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจ เราทำไม่คาดหวังอะไรนะคะดิฉันไม่คาดหวังอะไรนะ ดิฉันแค่มาเล่าให้ท่านฟังแล้วก็คิดว่าเออหลายๆท่านนำไปปฏิบัติก็ ดีกับเขา สำหรับคนยิ่งคนที่วุ่นวายจิตใจมีปัญหาเยอะเบนกระแสไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยมีแต่ความทุกข์อะไรเงี้ย ก็น่าจะดีกับเขาดิฉันคิดแบบนั้นนะเวลาเขาทำได้เราก็ดีใจด้วยอะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็คิดซะว่าแบบ <laughs> ทำบุญร่วมกันนะคะให้กำลังใจหลายๆท่าน ทำไปเรื่อยๆเนี่ยท่านบอกว่า จิตเนี่ยมันจะควบคุมธาตุเราธาตุก็คือร่างกายเราเนี่ยค่ะทำให้แบบ ธาตุขันธ์ <laughs> ไปแล้วค่ะธาตุขันธ์ ธาตุขันธ์เราเสื่อม ช้าลงแก่ช้าแก่ แก่ช้าโรคน้อยดิฉันเชื่อแบบนั้นแหละเพราะว่าเป็นพลังงานที่ดีที่เราแบบดึงเข้ามาเป็นพลังงานบุญ เป็นพลังงานบุญพลังงานกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครเหมือนที่เราเคยเล่าให้ฟังแหละว่าถ้าใครมองเห็นจริงๆว่า เวลาเราสวดมนต์ภาวนาเนี่ยคลื่นพลังงานที่มาเนี่ย จะจะเป็นแบบ สวยงามหรือว่าละเอียดหรือว่าเป็นพลังงานที่ ที่มีความสุขนะเราจะไม่ไม่ขี้เกียจเลยหลวงตาบอกแบบนั้นนะคะดิฉันก็เชื่อแบบนั้นนะดิฉันรู้สึกว่า ยิ่งเราเห็นอะไรแบบ ตอนที่เราสวดน่ะยิ่งเราเห็นพลังงานเห็นอะไรมาอย่างเงี้ยมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยอย่างเงี้ยเราจะไม่ขี้เกียจเลยเราจะขยันหมั่นเพียรมากเลยจากกะว่าจะสวดสักสิบนาที ดิฉันเป็นบ่อยบางทีแบบ สวดช้าเงี้ยสามทุ่มแล้วยังไม่ได้สวดเงี้ยจะบอกว่าขอสวดสักสิบนาทีนะคะอะไรเงี้ยยังไงก็ ยังไงก็แบบยังสวดอยู่ต่อให้สวดน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาไปนั่งสวดแล้วแบบมีความรู้สึก โอ๊ยสวดให้สักชั่วโมงนึงก็ได้หรือว่าสี่สิบนาทีก็ได้อะไรเงี้ยค่ะมันจะเหมือนมีแรงกระตุ้นอะเรารู้สึกมันเป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสได้นะคะเราอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายแต่เป็นสัมผัสว่า เนี่ยทำไปอีกสิอย่าทำแบบยังรับไม่พอหรือว่า ยังยังมาไม่หมดนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะก็แบบ เวลาเขามารับดิฉันเชื่อว่า จากที่จากที่เราแบบ เห็นในแหวนนะเราก็แบบ ไม่ได้การันตีนะคะว่ายังไงคือเล่าให้ฟังสนุกสนุกจากที่เราเห็นในแหวนก็จะมี ดิฉันเชื่อว่าบางตนเนี่ยเขามารับเนี่ยคือไม่ใช่เทพไม่ใช่เทพนะคะเป็นเป็นวิญญาณอะ บางตนเขามารับเขาก็จะมารับซ้ำๆซ้ำๆนะคือเห็นหน้าเขาซ้ำๆอะแล้วก็บอกว่ามารับทุกวันทุกวันนะก็ให้กล่าวคำว่าอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ก็คือเพื่อจะได้เปลี่ยนภูมิแต่บางตนก็มาเห็นเปลี่ยนหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้ขึ้นจากรูปปู่นะไม่ได้ขึ้นจากหน้าแหวนเลยนะคะจะขึ้นข้างๆค่ะขึ้นข้างๆที่เรามองเห็นคือเขาไม่สามารถแบบมาแทรกตรงแบบรูปท่านได้นะนะคือขึ้นข้างๆแหวนแบบเนี้ยมันจะมีข้างๆใช่ไหมคะแหวนเนี่ยแบบเนี้ยจะขึ้นเห็นข้างๆและทีนี้เวลาเราเห็นเขาเราก็จะไม่ได้จินตนาการว่าเขาเป็นหน้าแบบไงคือให้มันชัดขึ้นของมันโดยอัตโนมัติคือให้มันชัดให้เรามองเห็นชัดโดย โดย สิ่งที่เขาอยากให้เราเห็นนะว่าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยนั่นแหละเราก็พิจารณาไปเพราะว่ามันมันไม่ใช่รูปเดิมเราก็เลยว่าเอ๊ะมันต้องเป็น วิญญาณจริงๆแน่เลยที่เขามาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา นั่นแหละแต่ว่าจะเป็น หน้าคนที่เสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อย่างที่เล่าค่ะวาดรูปไม่เป็นถ้าวาดเป็นก็คงจะเอามาให้ดูแต่ว่าจะเป็นหน้าโซนฝรั่งหมดแหละเพราะว่าเราอยู่ที่นี่นะคะ <laughs> ญาติเราคงอยู่ที่นี่ญาติพี่น้องเราคงอยู่ที่นี่เราก็ได้เลยต้องมาทำงานที่นี่มาช่วยแผ่บุญกุศลให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ ก็ บางทีเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาได้ไม่ได้บางทีทำไปแรกๆเนี่ย คือทำไปด้วยใจที่คิดว่าอยากช่วยเหลืออยากแผ่ให้พ่อแม่เราที่บางท่านอาจจะพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วคือท่านไปแล้วญาติพี่น้องบางท่านเนี้ยเราแบบระลึกถึงเขาโดยการส่งบุญแบบนี้แหละค่ะทำบุญทำทานก็ทำอยู่แล้วเนาะแต่ว่าการภาวนาคนจะทำน้อยฉะนั้นทำภาวนาเนี่ยแล้วก็ส่งบุญส่งกุศลให้เขาเนี่ยจะได้เยอะท่านบอกอย่างนี้เนาะ ทำไปนานๆเดี๋ยว จิตมันจะวิเวกจิตมันจะวิเวกก็คือต่อให้เราทำงานอยู่ในองค์กรสังคมอะไรก็ตามนะคะที่องค์กรใหญ่ๆเวลาทำงานก็ทำแต่ว่า เมื่อภาวนาไปด้วยทำไปด้วยบางทีเนี่ยทำไปหลายๆปีเนี่ยจิตเราจะวิเวกเราจะไม่ค่อยสุงสิงเรื่องของใครนะฟังแค่ผ่านหูผ่านตา มันจะเป็นเองมันจะไม่ได้บังคับว่าเอ้ยอย่าเข้าไปยุ่งนะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นเองจิตมันจะไม่รับมันจะรำคาญในสิ่งที่ไร้สาระหรือว่าฟังแล้วมัน ไม่มีไม่เกิดประโยชน์น่ะมันจะคิดเองมันจะทำเองและเมื่อจิตวิเวกเนี่ย หลังจากที่แต่ก่อนอาจจะสมาคมกับเพื่อนฝูงกินทำงานเสร็จไปกินข้าวไปกินเหล้าไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็จะปลีกออกค่อยๆปลีกออกปลีกออกเหมือนหลวงตาพูดสมัยที่ท่านทำงานอะไรเงี้ยเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ดิฉันก็เป็นปกติดิฉันก็จะมีจริตแบบเนี้ยตั้งแต่สมัยที่ดิฉันเป็นเด็กและตั้งแต่สมัยเรียนมหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหกจนจบมหาลัยก็แบบยังไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะเป็นจิตแบบเนี้ยและทีเนี้ยเมื่อทำงานเนี่ยก็ ติดทางโลกก็ ทำแบบคือเราไม่ได้ปฏิบัติเราก็ติดทางโลกปกติเราคิดว่านี่คือชีวิตปกติของคนเรา เนี่ยค่ะเวลาทุกข์มากๆก็ทรุดเวลามีปัญหาเยอะๆก็ทรุดเพราะว่าไม่มีไม่มีหลักเอาง่ายๆไม่มีหลัก เมื่อมาปฏิบัติแล้วถึงเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองมัน ความสุข มันเป็นแบบนี้นี่เองทางโลกกับทางธรรมมันไม่สามารถแบบเปรียบเทียบกันได้ถ้าถ้าใครที่ติดทางโลกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่ไม่สามารถทะลุมาทางธรรมได้นะคะแต่ถ้าใครที่ยืนอยู่สองขาเนี่ยแล้วใครที่แบบทำงานด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วยเนี่ยเขาจะเข้าใจมากแล้วทีเนี้ยเขาก็จะหลบหลีกเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ท้าทายนะพูดถึงทำงานก็ทำอยู่ทางโลกก็อยู่มีลูกมีผัวมีเมียอะไรอย่างเงี้ย ดูแลลูกเต้าครอบครัวแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยมันยากนะพูดถึงแต่ว่ามัน ถ้าทำจริงๆแล้วมันก็ทำได้อะดิฉัน ก็แต่งงานแต่ว่าไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ปฏิบัติไปด้วยแบบคือเราทำตลอดนะเราทำภาวนาตลอดในใจเราเรารู้สึกไม่เป็นภาระเรารู้สึกไม่หนักไม่อะไรเลยนะคะเหมือนเราเหมือนมันแยกกันอะไม่รู้สิเหมือนความรู้สึกมันแยกกันระหว่างทางโลกกับทางธรรม มันจะประมาณนั้นและเวลาเอามาใช้เวลาเราปฏิบัติไปพร้อมกันเนี่ย การดำเนินชีวิตเรามันจะราบรื่นมากเลยเราจะไม่ค่อยมีปาก